ตัวใจอย่างนาโนออยกะ
มันเหลืองหมดละ
เชื้อรา
อันนี้เป็นเชื้อรา
เชื้อรากับ 12 ซีซี นะคะ นาโนออยกับ 12 ซีซี
30อ่ะ
30 นะ
อย่างละ 30อ่ะ
100 ลิตรเลยนะครับ
น้ำเกือบ100 ลิตร
อ๋อน่าจะเต้นน้อยเดียวกันนะ
ใจประหยัดขนาดเนาะ แล้วเป็นได้พ่องวะ
มันมี
พ่นไปแล้ว
ใส่12 ซีซีเข้าไปด้วย
กี่วันเห็นผล
ครับ
วันนั้นมันเหลืองหมดหรอก
เหลืองหมดนะครับ
คือต้นมันเหลือง
อ๋อ
คือเหลืองหมดอะ
เหลืองทั้งแถบนะครับแล้วก็พ่นไปกี่วันครับนาโนออยนี่
เป็นแถบเลย พ่นได้ประมาณ
12 ซีซีนาโนออยนาโนมิกเนาะ ครับ
พ่นไปสัก4 วันนี่
4 วัน
ประมาณ4 วัน 5 วัน 4 วัน
อืม
แล้วใบมันก็เริ่ม เขียวขึ้นมา
ใบเขียวขึ้นมาเลยครับจะสีเหลืองๆนะครับ
ครับ ตอนแรกมันจะเหลือง เหลืองมันจะเหลืองอี้อ่ะ
อือฮึ
คือเหลืองมันเหลืองขาดสารอาหารอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นเหลืองโรค
เหลืองโลก
นี้ก็เริ่มหายแล้ว
ครับ
เริ่มหาย
เรื่องหมูเก็บอันนี้ปัญหาคือเพลี้ยหรือว่าลาเขาเนี่ย
มันเป็นรา
เป็นลาเนาะเชื้อราเริ่มหายนะครับ
คือเราเริ่มหาย แล้วมันเหลืองมันหรอ เหลืองใบเหลืองเหลืองขาดสารอาหารอ่ะ
ครับ
อันนี้เขียวขึ้นมาเลยเนาะ
อันนี้มันเขียวขึ้น
แล้วก็ดีขึ้น
อันนี้
อ๋อที่พุทธกับพ่นแล้วมั้งครับ
อันนี้พ่นคือแปลงเนี่ยพ่นหมดเลย
อ๋อ อ๋อ โอเคขอไปดูนะครับ
ตอนเนี้ยเขียวประมาณนี้แล้วครับ
ใช้นาโนออยกับ 12 ซีซี นะคะ
จะเห็นเลยครับเขียว
พืชที่เป็นเชื้อราแล้วก็เหลือง
เขียวแบบนี้เลย
นะคะ
ถ้าเก็บกับผมอยากที่เหลือมีกี่เก็บแล้วเนาะ
สุดยอดนี่เลย
อันนี้พ่นแค่ครั้งเดียว
สิ่งที่เขาเห็นความแตกต่างหลังจากนี้ตรงไหน
โอ้
คือ
รู้สึกพอจะหูกัน
ก็คือมันเหลือง
เรื่องใบเป็นได้บ้าง
หนึ่งใบละ
ใบหนาขึ้นก่อน
ใบหนาขึ้นใช่
ใบหนาขึ้น
ใบเริ่มหนาขึ้น
เขียวเข้มใบใหญ่ขึ้นเนาะบานกว่าเก่านะใบเนาะ
ใช่ใช่
เรื่องของปริมาณแล้วหลังจากพ่นเนี่ยมันจะมีการแตกยอดนักขึ้นก่อนไปสังเกต
ยัง
อันนี้ต้นน้อยอยู่เนาะ
มันยังไม่ชัดเจนจ้ะ
ต้นน้อยอยู่เนาะครั้งเดียวอยู่เนาะ
แต่มันเล็กอยู่
อันนี้เรา ใช้ ยาอย่างอื่นบ้างครับนอกเหนือจาก12 ซีซีแล้วก็นาโนออย
ครั้งที่พ่นไปนี่ก็ มีพ่นหนึ่งรอบนี่หมูว่าตัวใส่เข้าไป
อ๋อ แต่ด้านล่างก็คือ12 ซีซีเป็นน้ำหลองเนาะ
น้ำร่องละ
แล้วก็ยาเชื้อรานาโนออยของเฮานะครับเนาะ
นี่พ่นเชื้อราไปรอบเดียวอยู่ไหนเสียงเนาะ
รอบเดียวรอบเดียว
อ๋อแต่มันก็เขียว
คือยาตัวเก่าเนี่ย มันพ่นแล้วมันไม่ค่อยตาย
ขึ้น
อ๋อ
แต่ยาตัวนี้รู้สึกว่าพ่นไปปุ๊บมันจะยุบลงเลยนะ
ยุบก็คือเหมือนกับแมงตายเลยเนาะ
มันเชื้อมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะ
เชื่อมบัลละมันบาลานซ์ขึ้น
หัน
ถ้ายาตัวเดิมมันยังเป็นอยู่อ่ะ มันยังขึ้นอยู่อ่ะ
ครับ
แต่นี่มาใช้นาโนออย
อันนี้คือนาโนออยนาโนออยมันจะช่วยในเรื่องของ รา ไรเพลี้ยทุกชนิดเลย ครับ สามารถยับยั้งได้แต่เนาะที่มันบาลามต่อแต่เนาะ
ครับ
สวยงามสวยงาม ถ้านักๆกว่าหน้าถ้าต้นใหญ่ฮะมันจะหูเรื่องปริมาณเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้มันน้อยอ่ะ
อันนี้ต้นน้อยครับ